มันแสบอ้อมเลยเห็นบหมเช้าแล้วตัวนี้น,นะน้ำมีถือสบายเนี่ยน้ำเลยนะ สบายดีพอแม่พี่น้องมูอเพื่อนมือทุกคนเนาะบอกว่าจิอยู่ทางฟังลา่าฟังไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะโดยเมื่อนี้กะทั้งสแสงกับมาเฮือนน้อง,น,อง,น,องน้อยเพื่อนเนาะเป็นยังไงเมื่อวานนี่เป็นเราแคมป์คองกะมาหาเพื่อนเนาะแต่ว่าเพื่อนไปหาพ่อเพื่อนเราบริถิไปน้ำกันช้ำม,มาก็เห็นปิดบ้านไว้สแสงกับบริถ่ทายคลิปเลยเห็นปิดประตูไว้ถามลุงอีอย่างลุงผมขาวๆอันแสงบมูหซื้อเราลุงเชียงลุงเชียงแมนถามเพื่อนเพื่อนวนัน เข้าไปหาพ่อเขาได้ป่ะฉโมพาไปป่ะค่อยละวันมีเบอร์ติดต่อบอ่ะบ่มี่ป่ะบหู้ก็เลยแบบเได้เจอกันสามือวันนี้เพราะว่าแม่แซงหันค่าเรียกเนาะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ต้องด้อยู่เห็ดเวียกเฮือนนี่อย่างนั้นนะแล้วเวียกเฮือนเราจะค่อยได้มาแบบนี้หนะโดยมนีแม่แซงกะเอาอันนี้มาให้เจ้านี่มาให้เจ้ากินเด้อ โดยจะเห็ดกินไม่นี่จะชิเห็ดจืนไท่อย่างนี้บหรือว่าจะชิตมีอันเบาวยากับอันนี้เป็นเครื่องนุ่งโดยเสื้อนาะเป็นเสือ้อผู้วันนุ่งได้บอจะไม่เอื่อนางไงน,นุ่งได้อันนี้เสื้อของลูกสาวแสงนี่แหละแล้วก็นี้นนนอันลายลายอันยูมีเสื้ออันนี้กะอีล่ะนุ่งได้บออีล่ะนุ่งม่ได้ไกระหายนั่้ไละนุ่งเนาะเป็นเสือ้อเสื้อมาโยน้อยเนาะโดย นี่เนาะของอันของลูกของสแสงนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นบดได้ใซนเนาะแต่ว่าส,าสแะแสงยังเก็บไว้อยู่เห็นนางน้อยเพิ่นบ่มีอันนุ่งก็กเลยว่าเก็บมาให้นางน้อยเพิ่นเนาะโดยกะมีนสลิปน้อยก็มีเด้คือสชีไชได้อยู่ดอกเน,นาะนี่หลายๆอยู่หลายๆผืนอยู่เนาะเครื่องนี้เป็นเครื่องเก่าของลูกส,สแสงเนาะ นุ่งอันนี้บอนุ่งบ่นี่เป็นกระโปรงเนาะยังได้เชือแตงโมบอเชือมักแตงโมดูนี่เนาะมันสะบืนหรอเมียนไม่นุ่งรอละได้อย่างนุ่งบอนุ่งก็ได้นุ่งบ่นุ่งตัวนี้บออันนี้เสือม่นไหมได้ีิ เสื้อไม er mm ่ไหม่เลยนี <for S 1> one, ่ส so so right ือแสงอันสั่งในอนันาะแล้ววันนี like. so so ้ล hey ูกเพิ er ่นบัวนงเพิ่นบัหมักเพิ่นว่ามันอยากอันมันอยากเป็นแอลลอยพดแบบนี้ฮะนาแต่ว่าลูกของสอแสงขันใหญ่กว่าสอแสงอย่างเนาะอายุเพิ่นสิบสามปีแต่ว่าโตสูงโตใหญ่หลายเพิ่นก็เลยบนงก็เลยว่าเอามาให้นางใหญ่สักสิพอดีโดยวันนี้มีไพ่มหาอีหลาเนี่ยลูกจีบอ บจื้อสองคนโบจื้อสองคนจื้อภายในเลอราตีเลอราตีไอยพามีไอยพามีเวลา,วาลักกาลักกะไพอีกคนบ้านพนซิมคนบ้านพนซิมกับะไพอีกเพิ่นก็นมีซ่องมาผูกคนบ้านพนซิมค่ะมีคือกันโดยกับะไพอีก จือบ่มื่อกี้นี่เด้บาวยาวฮันเด้จื้อบะ่ะเมล่าันเด้ไอทองฮันเด้เ <c oughs> อ้ยเดี๋ยวนี้เห็นหนะ้ามือเดียวหนึ่งมาลืมกันล่ะลืมบ่มบ่แมเนวมาลืมแล้วเมื่อวานนี่สะแสงก็มาหาเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นไปหาพ่อเพิ่นแล้วก็เลยไ่ได้เจอกันสาะแสงก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วที่จริงว่าชิมาซวนเพิ่นไปโลแคมโคองน้ากันทะหลวัน พาน้องบุญทวีไปแล้วก็อยากให้น้องใหญ่น้องน้อยเพิ่นได้ไปนะบริมาผัดเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นบ่อยู่แล้วก็เลยว่ามีแต่เอาซีไอ้น้องนั้นไปเสียดายเนาะมื้อหน้ามื้อหน้าไปแซงพาไปเด้อเฮ้ยบ่ฮู้วันนี่อะไรเนาะเมื่อวานนี้แม่แซงก็มาแต่ว่าบ่เจอเนาะส่วนกันหน่อยนึงเพราะว่าเพิ่นนั้นออกไปไปกับเออโมเมื่อวานนี่โดยไปกับเออโมเนาะอาจารย์ไปหาพ่อ าคยิ leaning, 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 cuanto, ้มยิ้มคือไอ้ทงใหยิ้มยิกว้างๆเนาะเจ้าว่าน้องน้อยกับน้องงน่ะคือกันยิ้มุยิ้มุคือบ่เข้าแล้ววะอีล่เข้าแล้ววะบ่เฮ็ดยังกินมื้อนี้เฮ็ดยังกินบมแงต้มต้มมีต้มมีใส่ไข่บ่1อยู่บ่ข้าหรือบ่1แมือ่า ขันต้มมีใส่ไข่ก็คือสิบี่หนึ่งแล้วเนาะเขา,ากินต้มมีใส่ไข่ล่ะอเอาบอริเฮ้ไม่แสงกินน้ำบะคืออยากกินเ้อจะกินต้มมีใส่ไข่นะเอาะกินไาขา่าลายๆะเลเอาไข่ใส่ลายๆเฮทบอเฮทไม่แสงเมืองนี่ดูต้มมีใส่ไข่คือมือทําอิดที่<อ>ไม่แสงมาเมื่อนั้นเจ้าก็ต้มมีใส่ไข่เจ,จ้เาจื้อบอจื้อเนาะมือทําอิทมือทําอิทที่ไม่แสงเขามาหาเพื่อนกับ เป็นต้มมี oh <my. S 1> พอดีไปแสงเอาไข่มาให้ก็เลยเป็นต้มมีแส่ไข่เนาะโดยมื้อน,น,นี้กัน้องน้อยเพิ่นกะต้มมีเนะาะดังไฟเกี่ยมชิต้มมีเพิ่นเห็ดเองในนี้เมื่อกี้สแสงบ่ได้ทายให้เบิง้งโดยมาล้วเนาะลูกชายคอยโดยเพิ่นไปซื้อน้ำก้อนกับน้ำเพป,ปซี่เนาะว่าเมล่าเพิ่นอยากสาวลาเพิ่นอยากเนาะโดยนี่กะแสงเลี้ยงเนาะสบายดีเด้ออยู่ทางหลังค่ะ โดยบ่เห็นบ่เห็นสาวล่ยโดยโดยโดยโ,โดยนวยก้าวหันขาดแล้วใส่มักโมไปให้น้องบุญทวีมือนั่นละกระเป๋าคาะพันเอาอันนั่นละาคอยกระไป๋ใส่พอได้คือกันน่ะหอมยังบ้าตำรวจ่แล้วฮะหอมยังบ้าหอมยังบอมมีน้องจด ของมีบ <Bond> ่น้ำมันมีบ่ของน้อยเอาน้ํมันไอ้ลูกกระติงน้ํากะติงน้ําให้เมลานี่เมลาแล้วสิกินน้ําโอ้ยตายขอโทษมือต้องใส่อันนี้นี่เนาะเพิ่นดังไฟก็เป็นคักแน่เนาะเดี๋ยวงเบิ่งพุ่นก็บ่รู้เอา

เป็นติดเตาเป็นชีต้มมีเป็นก,กำลังท่าไฟติดเหตุเป็นเมื่อเหตุเองบมมีผู้ใหญ่เบ่งนำคนจะเหตุได้เนาะดังฟืนดังไฟ่ว่าเวลาแล้วล่ะให้อีลาเบียนเดินระวังเลยยันลมมันผัดเด้อโอ้ลืมเรื่องเข่าจักรก่อนให้ใช่ชหมอนันบ้หมอแกงบ่ได้มีบะ่ใช้หมอขหางเปสานอนสบาย<ะ> ป้าน้องน้อยเสียังนี่นะน้องน้อยต้มนี่ยืมกระชิทอดไข่เนาะเอาหมอ้อกระทะน้องน้อยยังบ่มีหม้อแกงเนาะเลยมีอยู่แต่ว่ามันซาบอ่ะต้มใส่หม้อแกงมันซาบไว้ล่ะเด็กต้มใส่หม้อต้มใส่หม้อนี่มันไวกว่าเป็นบ่พอและที่หลายเลยลูกต้มจักห้อฮะต้มแห้งกินน้ำบอต้มหลายใช่ ไอ้นี่ก็ติดอยู่แบบนี้หละติดอยู่ใช้เวลาหน่อยนึงเนาะขาเป็นเห็ดแล้วแล้วเนาะมนคม่้ทับแต่เ้ามแต่ตูเปนกะขันลวมือนี้นะจะกินยังฮัลลเป็นยังหหัรพ่ซื้อให้พุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าวพ่ได้ซื้อให้ละไอ้ทงไอ้ทงซื้อให้เงินนองมือนี้น้องคนฝากนองฝากเงินซื้อวะ โอ้คือว่าไอ้องซื้อให้กินคือว่าไอ้องมีเงินซื้อให้กินเพินบ่บอกเนาะพอมีเล้วเอ,อ้อยมีแพ้<ท>บกก่เมื่อกี้ซื้อยาถูแควก็ยังขอกันไม่แฟงเงิเนสิหแสงาหนะ <c oughs> อ้าวแต่มันเรือด้ให้ไปซื้อยาให้ไปซื้อยาถูแเ่ิ่นบ่ซื้ออ,อ๋อ,อ,อเอาเงินให้ 30, สามสิบพันซื้อซ้ำนี้คดวมาชีซื้อหลอดใหญ่ให้มันกุ้มเป็นเดือน ใส่คนเดียวเนาะน้องเขากรใส่เอาโอ้ยจะกรซื้อหลอดใหญ่มันก็ใส่คุ้มดุลนี่เนาะเอาเงินให้สามสิบพันนะซื้อมาชำหลอดชิบพันเหลืออะไรก็ใช่เนี่ยอื่นไหมใช้น้ำหอมน้ำมันโอ้ย <c oughs> แซบไปละแซบอยู่บ่ลังนกค่ะเป็นลังนกหรือเป็นอย่างไรวุ้นมะพร้าหรือลังนกวุ้นมะพร้าโดย <c oughs> น้ออยากมาใครเป็นหน่วยเลย <c oughs> นี่เนาะ <c oughs> เพิ่มภูมิใจหลายที่ว่าทับไข่ลงหมอแล้วมันบ,บน่แเตสก์หยาดชเอาเลยเอาเมอเลยเฉพาะนี้ชีบิญังจะเป็นอย่าง,งจมเอบ่ได้นี<ม>่จิจักเอา,า,าเอาาไไงเองนี่ยป้าเห็นละแล้วก็ตัดใส่ไข่ไหมจิจักของไอ้ยังล่ะใส่อีกบอชีใช่คือพอ,อ,อต้มมีก่อนยังเอาไข่ใช้น้ำหลั่งลูกมันไข่มันโปรเตกเอาใส่ไข่ก่อนพอใส่มีแล้วไข่มันแตกด้วยไข่มันชิบุชุกโพดบ่ห์ะ เผื่อมีเจามันชิปเปื่อยจากแลน,น้องก,ก่นมันสุกไ่ได้เลนะั่นแหละไปกินน้องไปไหนได้ก็กินแบบนั้นเนาะเป็นจังไลยลนกเนี่ยสีมังกรอะรโอ้ยสยดีเดอสิบเบิ่งอันนี้กับน,น้องคนซิบุตักก่อนมาสันใครนี่มันซิบุตสุกโพดวมาลูกหมักไม่มีบ,บ,บอ เอาบังๆๆโอเคยังเป็นหน่วยอยู่คือเก่าฮ้อนได้ฮ้อนได้ใส่จังหน่วยลูก2พอเลย2พอเลยบ่นี่ด้วยเอาสิตักออกใหยังอันนี้ไข่นี่เป็นหน่วยอยู่เลยงามบ่หันงามอืม แซบเลยเนาะนี่เนาะเอาถวยเอาเมียนเอาใส่ถ้วยเมียนป่ะเออใส่ถ้วยเจ้าฮอจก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 ่ยจกจก้าจกเพื่อนเอาใส่กับพอดีคัดกับไม <c oughs> ดึงกระบ,บอก <c oughs> ดึงกระบ,บอกได้แล้วป้นี่ฝุดแล้วได้หนี่มีใส่บ้นี่ เทศให้ไม่แสงมึงดูจะแต่งกลิ่นอะไรนะมือทำอินไม่แสงมาหาเจ้าเจ้าก็แตงอุ้ยตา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 ยคอยีออออนลูกฮ้อนดี่นะดใสเจ็บบ่นี่โอ้ยใส่บาย,ยาถูกแ้วทำไมไอทงบ่ทง <c oughs> ทง <c oughs> เอาอยาถูกแ้วจะมาดูหันน้ำ <c oughs> น้ำอันนี้ถือขาน้องน้ำตม้มนี ยา้มกี้ระโยประโะโยชน์นเมืือหน้าลูกเห็ดหนต้องระวงังตันี้เด้อท่านโมมีผู้ใหญ่เบืองน้ำแล้วมันเจ็บได้ถือน้ำถือน้ำห่อนนี่แหละเย็นบ่เย็นถือน้ำห้อนนี่แหละเมกี้นี่เพนนิ่นเพิ่นตักอ้ทังลูกตักยังกัมกตักไข่บ่ นต้องตัดเนี่ยแตใส่ก He so right? no, yeah, ็ใส mm ่และธรรมดาใส่มีก่อนแล้วจังไข่ใส่น้ำหลังนั่นน่ะนะเฮ็ดแต่น้องเป็นเฮดแบบนั่นเมนเดียนเดียดเพิ่งกินได้แก่น้องเป็นยังน้อยเนาะเพิ่งยังเห็ดบอปินมีหน่าหั่นต้มมีซุปแล้วจังใส่ไข่ก็ได้หลกอืมมเเา่อ โอ้ยเป็แต่แซบหอมเด้มีอิลาหอมเด้โอ้ยแซบไม่แซงแซบมะคือแซบโบเย็นมะเมื่อนี้มาถากทองมันน้อยเมื่อไหร่เมื่อกี้จะถูแห้งโคติมยั้แซบแซบวันนี้แซบวันนี้น้องน้อยเมื่อนี้่ไอ้ผักทองน้ำเด้อมื่อไหรเด้อบน้องใจบ่โดีแล้วน้ำห้อนถือขาเรานี่ <น>าชาวบาาสอ,บมอสมันแซบ<า>อยู่บ่าล้างออกบอสบ่ล้างกระยามันอันนั้นมันมันแห้งอันนั้นหรือป่ามันหน่อยพุ่นใส่กระตาน้องดีนำห่อนลวกน้องก่นอนนะมื้อหน้าให้ลูกเฮ็ดลูกต้องระวังก่อนนี้เดอ้อถ้าว่าบ่าบามีผู้ใหญ่เบิ่งน้ำหัยนย่านเลยยินบ่กซุกเลยได้ฮะพอแล้วบอสต้มให้ใครๆกันนิดนึงแห้งแซ่บมีนี่ต้มด่นแห้งแซ่บมันคืออะไร ได้ครับวัยรุ่นเาต้องเคี่ยวได้หนึ่งบ่าะเมาะอีต้องได้เคี่ยวได้หนึ่งบ่ได้แล้วบ่นี่จ้ะไม่ไม่แสงทิศถกเหรแม่ไม่แสยงย่านได้เจ้าเห็ดเมื่อกี้นี่อ่ะเนียไปเนี้ไปเอาขาลูกเงียเอาไปโอ้ยจกกักระบ่าเป็นหนอ ฮ้อนบ่มี่วอน้อยมีถ้วยเดียวนับขึ้นไปคาหันไม่เชงชิเห็นให้อ,นอ,นอเอาไปล้างก่อนเนาะอันนี้เนาะฮ้อนบอลลุมันฮ้อนเหมือนบอ เป็นแสบมันแสบออกฮอนทันทีน้ำฮอนถึงเย็นมาวันนี้เย็นอยู่มันบ่เย็นมันยังฮ้อนอยู่มาเอามาใช่อีกไหมค่อยลืมเอากเกลือพอ,อ,อกก่อนจังค่อยเอานี่ใช่อ,อย่าทุกแคลนะ <c oughs> ระวังเดิมมือหน้าหันเวลาเจเนน้าเห็ดน่ะเงินไถห,หันคือบเมเยนหัน เจ็บบนเดียวนี่เจ็บบนเดียวนี่คือซีเมนต์บนถือหลายก้อนโม่เพราะว่ามันอันน้ำห้อนมันถือแหงมันแสบมันบ่ม่น่าเลยไม่น่าเจ้าจอะไรนแล่ันนหะยังว่มีมีน,นาเจ้าเฮ็ดเจ้าใส่มีล่ะไข่ใส่น้ำหลังก็ได้โปรตีนลงลูก ต้มเป็นหน่วยก็ได้น้องแ่บอยู่ป่ะคะมีบ้านห่างจระเข้บ่แถวนี้น้องทงเงินไปเบิ่งอยู่สวนในนึยู่ลุมให้ดูสวนนี่สิสวนยูลุมน,น,มนมะจังวะคอยกับพ่อแน่ใจนี่อยากดมีทุ่มามาเพียงมันแซ่บอ้อมเลยเห็นบ่ะเช้าแล้วตัวนี้น้ำมีถือสบายเนี่ยน้ำมี บอกอันพ่นต้มแล้วพ่นต้มไข่แล้วพ่นตักไข่ออกแล้ววันนี้พ่นตักแบบบล็อวังนะเนี่ยมันแซ่บไปบอลที่มันไหลท่านบอกระวังเดินเดิมๆมันอ่ะเดินคัน้ใหญ่มาอยู่น้ำหลายย่านแถ่นี้นะเจ็บมาแล้วเนาะ เฮ็อด,อ,ดยอยังให้ระวังเดิมมาเนียนนลูกเดิมใส่อีกนี <c oughs> ่บ <c oughs> ่คันผู้ใหญ่บริยู่น้ำละมันระวังได้ไผสิปวดให้เจ้านี่ลูกคอยเฮ็ดเดิมมาน่าเด้อให้ระวังก่อนนี้ได้บ่ <c oughs> ยังยังแสบใส่อีกเดี๋ยวไปแสงสิทาให้หืบ <c oughs> ่แสบบ่แสบละมืดละเบ่อันนี้แถวนี้บ่แสบละเบ่อนี้ ตะก,กะบากนี่แซ่บอีตึงแซ่บแถวนี้จังหน่อยมันเย็ยนแล้วมันก็อันนั้นเป็นจังไหนน้องน้อยนี่แลหละน้ำ้อน <c oughs> ลวกนี่แหละยังมามื่อหน้าเพิ่นอยู่ผู้ดเดียวจะกี่เหดุอะไรอย่งวะได้ประโยชน์ <c oughs> อยู่เนาะของไอ้ทองนี่เนาะในห้องเว้าห้องเราอยู่กันก็แล้วนี่ของน้องก็มีตี่อยู่นอกคุณ บ้าๆาอยากซชิม้มมีนนะครโทรศัพท์ไพดังนี่นะชิมเบิ้งมามันแ่ะไอยูนี่พ่อของน้องน้อยพิมพงศอนะฮะพ่อพ่อพ่อ พอมาได้ไหนลูกโอเคบรอนางน้อยโทรมาเน,นาะเป็นอะไรยังเก็บอยูนางน้อยแซ่บน้อยหนึ่งมาหลกแถวนี้มันมีวานทางจระเข้มื่อหน้าลูกอยู่ผู้เดียวเฮ็ดให้ระวังหลายกว่าน,นี้เด,อด้อโตไปโทรแซ่บอยู่บะเนี่ยไปกินน้ำนองเราเราเอิญไปกินเบื้องไม่แซงชิมเด้่ดูนี่ ใซ่ล่ะไม่ล่ะอยู่ใช้ล่ะเบิ้งไม่แฉงชิมน้ำแซ่บนีนังลาเราเห็ดนี้ลาอันชิมมึงหน่อยเนาะเป็นยังไงน้องน้อยนนี่นินานินาหนังนินาก็เห็นเบิ้ดสองคนอ่ะชิมชิมชิมใครตัวเราเห็ดนี่้คนนึงแซ่บแห้งบุลรก่ไม่เลยไม่แซงซื้อยาเขียวมาให้ด้วยเมื่อหันเห็ดเห็นระวังเลยลูกเดียวระวังกคนนี้ด้วยตอนอยู่บ้านแห้งหลวก ลายคนนี้แมนวะอยู่บ้าน,นเคยลวกวะลวกในตีนตอนอยู่บ้านลวกในตีนเป็นได้ไงละลวกแลวก็น,น่งออกเลยนางออกพ่นโอ้อันนี้ก็ได้ระวังเลยหนึ่ง,งด้ยหรอยานมันโพงขันรดนี่หนังเจ้าถึงน้ำพรลวกขานกระยันมันโพงมืออื่นมือหือไปอืมแซ่บเนาะนั่งน้อยเฮ็ดแซ่บเนาะลดอีหอย่างมีนี่เบิรงดูนนี่ลดอีหอย่างวะ โอ้รถเป็ดพะโลก่กับรถอย่างคนบ่<อ>เป็ดพะโล่กับสมฝนกันเน,ะนบบาะผสมสองอย่างนี้ออกมาแซบเด้ทุกคนเราแสงมาแซบมา<ด>มามาซิมน<ด>้ำนองคานิ้องเจบนอกกบกิ่นมะสบายดี้สบายดีดด ห้อนแลยฮ้อนเด้วมตันาาท่านเาะรแวฮ้อนมาให้พอบอฮัลโหลยัง่นนนเมันเช็ยังยังฮ้อนยังนั่นก็อาจารยป่าเลยกัน้าประกอบก็ไม่ใช่ประกอบผนประกอบอักาทาอย่านี้เส่ยาซีฟันให้แล้ว เออกนแขงดง้าปิอยอยกันดเอใช่แล้วเออขอบใจขอบใจเด้ออันนั้น f อเอ้ยมาแมนเอฟซีไปนี่ฮันยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เอฟันเป็นคนเบิ่งมวยตักััดึงไปพาจกนกรด้ชปไปกันเนดวยแกลัวร้านแน่กัวแล้วใส่ให้เพื่อนแห้ว เโดยช่วยลูกชะลา้ปโดยใส่ให้เพื่นแล้วโดยโดยโดยมาจากงนาะมืออื่นมาแต่มาแต่แปดงก็จะไปตะพีหนะโอ้เขาสีทันก็ต้องเนาะมาหลับเอามืออื่นนะเราจัดคอยแล้วมาหลับเอานะโอ้ อาปลนล้ว้้ักให้เเงินกรอเเลยโดยโดยพักแระปางมงนะหนึ่งมงเลย่ะาเขาคาดไหมโอ้ผักสี่มงเนาะโดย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 แซบแซบจึงซี่เลยนังน้อยเราเห็น เปิดละเอาคือมีเสียงว่ะโดยตอนนี้ทางเสแสงก็ยังอยู่ทางเงินของน้องนางน้อยเพิ่นอยู่เนาะเมื่อกี้กเกิอดอุบัติเหตุน้อยนึงเนาะอ่าน้องเพิ่นต้มมีล่ะเพิ่นตักไข่ออกจากหม้อเนาะและ้วเฮ็ดให้น้ําฮ้อนหันลวกคือขาน้องเพิ่นโดยอ่าสุดท้ายนี้เนาะก่อนจบคลิปทางเสะแสงก็ขอขอบใจหมู่เพื่อนเนาะที่มาเข้ามาคอมเมนต์ให้กําลังใจเสแสงตลอดมาแล้วก็ ฝากมูเพื่อนเนาะเบิ่งโฆษณาให้สแสงีน่เนาะสถแสงก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่มาเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนเนาะอยู่ดีมีแห้งซื้อได้ขายหมานค้าขายล่ำรวยเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงโดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดอ้อทุกคนสบายดี